วันชัย สับ ก้าวไกล นิติกรรมอำพรางขับ หมออ๋อง พ้นพรรคซัดไร้มาตรฐานกล่าวหาคนอื่นแต่ตัวเองกลับทำหวังอยากมีอำนาจตำแหน่ง วันที่ 29 กันยายน 2566 เวลา 9:30 น.ที่รัฐสภานายวันชัย สอนสิริ สว ให้สัมภาษณ์กรณีที่พรรคก้าวไกลมีมติขับนายปดิพัทธ์ สันติพาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งออกจากพรรคเพื่อรักษาตำแหน่งรองประธานสภาเพราะเห็นว่าทำหน้าที่ได้ดีว่าเรื่องการทำหน้าที่ได้ดีก็เป็นอีกเรื่องแต่มาตรฐานของพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลทั้งเคยไปตำหนิทั้งสังคมและพรรคการเมืองไว้แต่เมื่อถึงเวลาอยากได้ตำแหน่งอยากได้อำนาจก็ทำอะไรที่ไม่ต่างจากคนอื่นซึ่งที่ผ่านมาเคยโจมตีคนอื่นแต่ตัวเองกลับทำในเรื่องที่เหมือนกล่าวหาคนอื่น พฤติกรรมที่ทำนี้ถือเป็นนิติกรรมอำพรางซึ่งใครๆก็รู้อยู่ว่าเหมือนของหลอกๆไม่ใช่ของจริงเพราะความจริงแล้วในอดีตพรรคการเมืองของตนเองซึ่งเคยมีสสไปทำกิจกรรมกับพรรคอื่นหรือไม่ได้อยู่กับพรรคก็ไม่เห็นไล่ออกแต่พอมาคราวนี้อยากได้ตำแหน่งอยากได้อำนาจก็ทำทีเป็นไล่ออกถ้าถามว่าสังคมรู้หรือไม่ก็ต้องบอกว่าสังคมรู้และใครๆก็รู้แบบนี้จึงเห็นว่ามาตรฐานของพรรคการเมืองแบบนี้ไม่ควรทำอย่างนี้ ในอดีตและพรรคอื่นทำคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.กลับนิ่งเฉยแล้วปล่อยเลยเถิดมาก จนมีการทำเป็นแบบอย่างในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่ถูกตามที่กฎหมายกำหนดพฤติกรรมที่พรรคก้าวไกลทำถือว่าไม่ควรกระทำนายวันชัย กล่าว เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลยืนยันว่าทำตามกฎหมายเพราะรัฐธรรมนูญบังคับไว้นายวันชัยกล่าวว่าแม้ว่าหลายเรื่องไม่ผิดกฎหมายแต่ควรต้องดูถึงความถูกต้องจริยธรรมคุณธรรมความเหมาะความควรและว่าตัวเองเป็นพรรคการเมืองที่ประกาศถึงมาตรฐานทางการเมืองสูงกว่าคนอื่นดังนั้นจะมาบอกว่าคนอื่นทำแบบนี้แล้วตัวเองควรทำด้วยเป็นเรื่องไม่ควรทำไม่เช่นนั้นทั้งในสภาและนอกสภาจะกล่าวหาได้ว่าพรรคนี้ไม่ได้ต่างอะไรกับพรรคการเมืองอื่นๆเวลาอยากได้อำนาจอยากได้ตำแหน่งอะไรก็อ้างได้